สมมติว่าฟอนยื่นไมค์ให้เมื่อไหร่นะคะ ให้ทุกคนพูดคำว่าฟอนโอเคไหมคะ ฟอนแปลว่ารักทำท่ายึกยักแปลว่ารัก แปลว่ารัก แปลว่ารัก สวัสดีค่ะ ฟอน บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ ก็ มาพูดสั้นๆง่ายๆแล้วกันนะคะ ทุกคนจะได้ไปสนุกกับโชว์ต่อเนาะก็ อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆ คือจริงๆอ่ะทุกคนอ่ะเราคอยวันนี้ที่จะมาแสดงให้ทุกคนเห็นความสามารถพวกเราตั้งนานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะวันนี้ดีใจมากๆที่มีวันนี้ได้มาแสดงให้ทุกคนในวันนี้นะคะ ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวพวกเราด้วยนะคะ บี เอ็น เค รุ่นที่สอง
สวัสดีค่ะ วี บี เอ็น เค สี่สิบแปด นะคะ ก็ V ไม่ได้อยู่แค่ข้าง W เพราะว่า V ก็อยู่ข้าง U เหมือนกันยังไงล่ะคะ แล้วทุกคนล่ะคะ อยู่ข้างใคร อยู่ข้าง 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 ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกอันนึง ใครรู้บ้างว่า คนจริงต้องลง ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ก็ ขอบคุณนะคะที่มาดูกันวันนี้ พวกเราก็ตั้งใจซ้อมกันอย่างหนักมาก ก็ ก็ฝากติดตามพวกเราไปนานๆนะคะ ตอนแรก